I see trees of green, red roses.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่สวนส้มยอดดอยนะคะ ก็เป็นสวนส้มของนักเรียน private ของเรานั่นเองนะคะ พี่นานั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเรามี position กันอยู่ใช่ไหมก็คือเรา sell ทองกันอยู่เนาะตั้งแต่ตอนเช้านะคะ จะบอกว่าตอนเนี้ยมันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าข้างบนเนี้ยมันไม่มีสัญญาณเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราอะตั้ง ที พี เอส แอล ไว้แล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เงินทำงานไปเนาะก็เมื่อเช้าเนี่ยฟิล์ม confirm สัญญาณเทรดให้นะคะ แล้วก็ไลฟ์วางแผนเทรดเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็จะรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงต่อ จะต้องเทรดยังไงต่อนะคะ เราก็เข้าเทรดเรียบร้อยนะคะ ตั้ง ที พี เอส แอล เสร็จแล้วเราก็ออกมาใช้ชีวิตกัน เดี๋ยวเราไปเที่ยวสวนส้มกันค่ะ
Is for falling in love. We could stay out late.
นี่ หุยดูสิทองกำลังเทเลยนะคะ อัปเดตนิดนึงนะ เมื่อกี้เราเพิ่งกลับมาจากสวนส้มกันนะคะ แล้วก็แผนที่เราให้กับนักเรียนไว้เมื่อเช้าตอนนี้บวก ห้าร้อย จุดแล้วทุกคน เราเข้ามาที่ หนึ่งเจ็ดแปดแปด เนาะ ตอนนี้ หนึ่งเจ็ดแปดสาม แล้วนะคะ นี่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  บวกเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปกินข้าวไปดินเนอร์กันต่อนะคะ
Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love me too.
นี่ทุกคนตอนนี้แผนที่เราให้เมื่อเช้านะคะ บวก สองพัน จุด บวกสวยมาก
ฮะ
พี่เต้ยเก็บกำไรหมดยัง
เฮ้ยทำไมอ่ะ ลงอีกเหรอ
เปล่า บวกอยู่ สองพัน จุด
โอ้ย จริงเหรอ
ใช่
กินเพลิน
กินไปเลย
ยังอยู่
โอ้โห สวยมาก เหมือนกันอย่างกะแกะ
เฮ้ย สมการรอคอย ตกใจหมด อิ่มด้วย เที่ยวสนุกด้วย ตังก็มา ดีปะดี ดี ดี
โอเค
เท่านั้น
บ๊ายบาย
บอกเลยว่า
ว่า
ผมนะเด็ดมาก
<laughs> เด็ดมากนี่หมดต้นเลยนะ
ใช่
<laughs>
อันนี้ยังถือว่าเด็ดน้อยอยู่ เด็ดแค่ลูกเดียว
โอ้โห เป็นไง เป็นไง ฮะ
ได้
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวหวาน
ช่วยด้วยขำไม่ไหวแล้ว กินอีกคำหนึ่งอีกกีบหนึ่งเอา เป็นยังไง เป็นยังไงคะ
อร่อย